Part 1ฟิลิปปินส์เมดกับความลับของเชคแห่งดูไบ เสียงลมทะเลทรายพัดผ่านหน้าต่างกระจกของตึกสูงกลางดูไบ แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นหินอ่อนเหมือนภาพหลอนในฝัน มาริซาเมดสาวชาวฟิลิปปินส์ยืนถือผ้าเช็ดโต๊ะในเพนท์เฮาส์หรู เธอทำงานที่นี่มาเกือบ2 ปี ไม่มีใครรู้ว่าเธอไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดา ในตู้เซฟของห้องนอนใหญ่ มีบางอย่างที่เธอรู้ดีว่าห้ามแตะต้อง เอกสารลับรูปถ่าย และโทรศัพท์อีกเครื่องที่ไม่เคยใช้ต่อหน้าใคร เธอเคยคิดจะหนีหลายครั้ง แต่ไม่เคยกล้าพอ เพราะเชคฮาซิมเจ้าของบ้านเป็นชายที่มีทั้งอำนาจและความโหดเหี้ยม คืนนี้เขาไม่อยู่ มีงานเลี้ยงของราชวงศ์ที่อาบูดาบี มาริซาใช้โอกาสนี้จัดการเรื่องของเธอ เธอเปิดโทรศัพท์เครื่องที่ซ่อนไว้ใต้เบาะโซฟา หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมข้อความใหม่จากเบอร์ที่ไม่มีชื่อ คืนนี้เวลาเที่ยงคืนส่งวิดีโอให้ครบทั้งสาม เธอกลืนน้ำลายเสียงหัวใจเต้นรัวในอก สามคนที่ข้อความพูดถึงคือใครเธอรู้ดี เชคฮาซิม เชคฟาอิส และเชคอัมมา ชายทั้งสามคือคนทรงอิทธิพลที่สุดในดูไบ และเธอคือผู้หญิงคนเดียวที่พวกเขาไม่ควรรู้ว่ามีร่วมกัน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอวนทั่วห้อง มันคือกลิ่นของเชคฮาซิมที่เธอยังจำได้ดี กลิ่นที่ทำให้เธอทั้งหวาดกลัวและหลงใหล เขาไม่เคยถามว่าเธอเต็มใจหรือไม่ แต่ทุกครั้งหลังจากนั้นเขาจะมอบของขวัญให้ กระเป๋าเงินสดแหวนทอง และสัญญาว่าจะพาเธอกลับบ้าน แต่สัญญานั้นไม่เคยเกิดขึ้น มีแต่ความเงียบและสายตาของบอดี้การ์ดที่คอยจับจ้อง คืนนี้เธอจึงตั้งใจจะเปลี่ยนทุกอย่าง วิดีโอที่อยู่ในโทรศัพท์คือหลักฐานทั้งหมด คลิปที่แสดงให้เห็นเธอกับเชคทั้งสามในคืนที่ต่างกัน และถ้ามันหลุดไปออนไลน์ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเชื่อมต่อ Wi-Fi ส่วนตัวของเชค เสียงพัดลมแอร์หมุนเบาๆเหมือนกำลังเตือนให้ระวัง ไฟในห้องสลัวมีเพียงแสงจันทร์ลอดผ้าม่านเข้ามา เธออัปโหลดไฟล์แรกช้าๆ มือสั่นจนแทบกดไม่ถูก ชื่อไฟล์ขึ้นว่า H Dubai Private เปอร์เซ็นต์การอัปโหลดค่อยๆ ขยับ 20% 45% 70%เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์อีกเครื่อง เบอร์ที่ส่งข้อความมาโทรกลับทันที มาริซามองชื่อบนหน้าจอที่ไม่มีบันทึกไว้ แต่เธอรู้ว่าเป็นใคร เสียงชายพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและนิ่ง เธอไม่ควรทำแบบนี้มาริซา เธอหยุดหายใจเสียงในสายคือเชคฟาอิส ฉันแค่ต้องการความปลอดภัยฉันเหนื่อยแล้ว เธอพูดเสียงสั่น ความปลอดภัยของเธอหมดไปตั้งแต่เธอเริ่มถ่ายวิดีโอแรกแล้ว สายถูกตัดทันที เสียงเงียบเข้าครอบงำทั่วห้อง มาริซารู้ว่ามันสายเกินไปที่จะหยุด เพราะคลิปแรกอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังเหลืออีก2ไฟล์ เธอเปิดไฟล์ต่อไป ภาพในคลิปทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก รอยยิ้มของเชคอัมมาในเงาไฟสีทอง เสียงหัวเราะต่ำๆที่เธอเคยคิดว่ามันอบอุ่น ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงปีศาจในความทรงจำ ขณะที่เธอกำลังอัปโหลดไฟล์ที่สอง เสียงกริ่งประตูดังขึ้น ดึกเกินไปสำหรับใครจะมา เธอแช่แข็งอยู่ตรงนั้นร่างแข็งเหมือนหิน เสียงเคาะประตูตามมาหนักขึ้นชัดขึ้น เปิดประตูมาริซาฉันรู้ว่าเธออยู่ในนั้น เป็นเสียงของเชคฮาซิมแน่นอน เขากลับมาเร็วกว่าที่เธอคิด เธอกดปิดหน้าจอมือถือทันทีแล้ว ซ่อนมันไว้ใต้พรม ประตูถูกผลักเปิดอย่างแรง ชายร่างสูงในชุดขาวยืนจ้องเธอ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธ เธอกำลังทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ของฉัน เขาถามเสียงเย็น มาริซาพยายามตั้งสติ แค่ทำความสะอาดค่ะท่านกลับเร็วจัง เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือใหญ่ของเขาจับข้อมือเธอแน่น โกหกอีกคำเดียวฉันจะส่งเธอกลับมะนิลาในกล่องศพ กลิ่นเหล้าจากลมหายใจเขาทำให้เธอเวียนหัว เขามองรอบห้องเห็นคอมพิวเตอร์ยังเปิดอยู่ หน้าจอยังค้างที่หน้าเว็บไซต์อัปโหลด เขาเดินเข้าไปช้าๆก่อนหันกลับมามองเธอ นี่มันคืออะไร มาริซาไม่ตอบ น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ใครอีกที่รู้เรื่องนี้ เขาถามเสียงต่ำ เธอส่ายหัวไม่กล้ามองหน้า เขาตบเธออย่างแรงจนล้มลงกับพื้น เสียงแหวนกระทบแก้มดังแกรก เธอได้ยินเสียงเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อ โทรศัพท์ของเธอสั่นใต้พรม เสียงแจ้งเตือนดังขึ้น Upload complete เชคฮาซิมชะงักมองไปรอบห้อง เสียงอะไรเขาคำราม มาริซาไม่ตอบเธอหายใจหอบ เขาก้มลงหยิบโทรศัพท์ใต้พรม หน้าจอขึ้นชื่อไฟล์ที่เพิ่งส่งเสร็จ และลิงก์ที่แชร์ออกไปยังโซเชียลมีเดียหลายแห่ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีจากโกรธเป็นตกใจ เธอทำอะไรลงไปมาริซา เธอพูดช้าๆเสียงแทบไม่ออก ฉันต้องการอิสระแค่ครั้งเดียวในชีวิต เขาหัวเราะในลำคอเสียงเย็นจนขนลุก เธอเพิ่งลงนามในคำตายของตัวเอง เขาคว้าคอเธอแน่นดวงตาแดงก่ำ เธอพยายามดิ้นแต่แรงไม่พอ จนจู่ๆเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากด้านนอกห้อง ประตูอีกบานเปิดออก บอดี้การ์ดคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมสีหน้าตื่นตกใจ ท่านเชคมีคนบุกเข้ามาทางลิฟต์ส่วนตัวครับ เชคฮาซิมหันขวับไปทางประตู มาริซาใช้จังหวะนั้นผลักเขาออก เธอลุกขึ้นวิ่งสุดแรงออกจากห้อง เท้าเปล่ากระแทกพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ เสียงตะโกนของเชคดังตามมา จับเธอไว้อย่าให้หนีไปได้ เธอวิ่งไปจนถึงทางออกหลังเพนท์เฮาส์ เสียงปืนอีกนัดดังขึ้นใกล้หู กระสุนเฉียดประตูโลหะจนเกิดประกายไฟ เธอกรีดร้องแต่ไม่หยุด มือเปิดประตูหนีออกไปยังบันไดหนีไฟ ลมร้อนจากเครื่องปรับอากาศพัดกระแทกหน้า เธอหอบหายใจแรง ข้างล่างคือเมืองดูไบที่ยังสว่างไสว รถซุปเปอร์คาร์แล่นผ่านบนถนนเหมือนภาพในฝัน แต่ตอนนี้ฝันของเธอกลายเป็นฝันร้าย มาริซามองลงไปจากชั้น 58 เสียงไซเรนดังจากไกลๆ เธอรู้ว่าคงไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีก โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คลิปสุดท้ายอย่าลืมส่งก่อนรุ่งสาง เธอมองจออย่างกลัวและสับสน ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ และในเงามืดของบันไดหนีไฟ มีเงาคนหนึ่งยืนรออยู่ก่อนแล้ว Part 2ความลับใต้เงาเพนท์เฮาส์ดูไบ เสียงรองเท้าส้นเตี้ยของมาริซากระทบพื้นบันไดหนีไฟอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเธอที่กระชั้นเหมือนคนกำลังจมน้ำ เธอกลัวทุกเสียงที่ดังสะท้อนจากผนังเหล็ก ข้างล่างคือความมืดและความไม่แน่นอนที่รออยู่ เงานั้นยังอยู่ตรงปลายทางเดิน ร่างสูงในชุดดำยืนเฉยเหมือนกำลังฟังเสียงหัวใจของเธอเต้น มาริสายหลังช้าๆมือสั่นจับราวเหล็กแน่น เสียงพูดดังขึ้นเบาๆ มาริซาฉันมาช่วย เป็นเสียงของผู้หญิง เธอก้าวออกจากเงาเผยใบหน้าใต้ผ้าคลุมสีดำ ผมสีน้ำตาลเข้มดวงตาคมและเย็น ฉันชื่อเลลาทำงานให้คนที่เธอไม่ควรรู้ชื่อ มาริซามองเธออย่างระแวง เธอรู้เรื่องคลิปได้ยังไง เลลาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอแสดงภาพคลิปที่มาริซาอัปโหลดเมื่อคืน ทุกคนรู้แล้ว และพวกเขากำลังล่าเธอ มาริซารู้สึกเหมือนเลือดในร่างเย็นลงทันที เธอถามเสียงแผ่วแล้วเธอมาทำไม เพื่อพาเธอออกจากที่นี่ก่อนที่เชคฮาซิมจะหาตัวเจอ เสียงปืนดังขึ้นด้านบนเหมือนคำตอบแทนคำพูด ทั้งคู่รีบวิ่งลงบันไดโดยไม่หันกลับไป กลิ่นควันปืนและเหล็กร้อนๆลอยมากับอากาศ เหงื่อไหลเข้าตาเธอมองแทบไม่เห็นทาง เมื่อถึงชั้นล่างสุดเลลาดึงเธอไปทางประตูเหล็กหลังอาคาร ด้านนอกคือซอยแคบหลังตึกสูง แสงไฟขนาดนกกระพริบเป็นจังหวะเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ รถซีดานสีดำจอดอยู่ข้างกำแพง ชายร่างใหญ่ในชุดสูทเปิดประตูรอ ขึ้นมาเร็วเลลาบอก มาริซามองรอบๆเหมือนจะหาทางเลือกอื่น แต่ไม่มี เธอจึงก้าวขึ้นรถเสียงประตูปิดดังแกรกเหมือนตัดขาดจากโลกเดิม รถพุ่งออกไปบนถนนกลางคืนของดูไบ แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนกระจกเหมือนภาพหลอน มาริซานั่งนิ่งมือกุมโทรศัพท์แน่น เสียงเครื่องยนต์ดังกลบเสียงหัวใจ เลลาเปิดหน้าต่างเล็กน้อยสูดอากาศเย็นเข้าปอด คลิปที่เธอปล่อยมันไม่ได้อยู่แค่ในโซเชียลแล้ว มาริซาหันมองเธอทันที หมายความว่ายังไง มันถูกดาวน์โหลดไปโดยสำนักข่าวต่างประเทศ และองค์กรที่อยากเล่นงานราชวงศ์ มาริซาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ฉันไม่ต้องการให้ใครตายฉันแค่อยากรอด เลลามองหน้าเธอนิ่ง บางทีเธออาจไม่รอดเพราะมีคนไม่ต้องการให้ความจริงเปิดเผย เสียงโทรศัพท์ของเลลาดังขึ้น เธอมองหน้าจอแล้วขมวดคิ้ว มีคนรู้ว่าเรากำลังเคลื่อนไหว เธอสั่งคนขับให้เปลี่ยนเส้นทางทันที รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนที่มืดกว่าเดิม ป้ายไฟภาษาอาหรับสลับกับกลิ่นเครื่องเทศ และน้ำมันจากตลาดยามค่ำคืน มาริซามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้ชายสองคนบนมอเตอร์ไซค์ตามหลังมา เธอเริ่มร้องไห้เบาๆ พวกนั้นคือบอดี้การ์ดของเชคฮาซิม เลลาดึงปืนจากกระเป๋าข้างที่นั่ง อย่ากลัวแค่ก้มลง เสียงกระจกแตกดังขึ้น กระสุนทะลุเข้ามาโดนเบาะหลัง คนขับเหยียบคันเร่งสุดแรง รถส่ายไปมาเหมือนเรือในพายุ กลิ่นยางไหม้และฝุ่นเข้าจมูกจนแสบตา สุดท้ายพวกเขาเลี้ยวเข้าซอยแคบๆ รถมอเตอร์ไซค์ตามมาไม่ทัน เลลาหันมามองมาริซา เราต้องเปลี่ยนที่พักคืนนี้ มาริซาพยักหน้าเธอหมดแรงจะพูดอะไร รถจอดที่โกดังร้างใกล้ท่าเรือ กลิ่นน้ำเค็มและสนิมลอยคลุ้ง ภายในมืดสลัวมีไฟดวงเล็กๆจากโทรศัพท์ของเลลา เธอหยิบแล็ปท็อปออกมาเปิดคลิปจากเว็บไซต์ที่ถูกบล็อกไว้ ภาพคือใบหน้าของเชคอัมมากำลังยิ้ม ตามด้วยเสียงหัวเราะของเชคฟาอิส และร่างของมาริซาในเงามืด มาริซาสะดุ้ง ลบมันออกได้ไหมฉันไม่อยากให้ใครเห็นอีก เลลาส่ายหน้า มันไม่ใช่เรื่องของเธออีกต่อไปคลิปนี้ กลายเป็นเครื่องต่อรองของคนชั้นบน มาริซานิ่งไปน้ำตาไหลเงียบๆ ใครกันที่ส่งข้อความให้ฉันอัปโหลดทุกคลิป เลลามองเธอด้วยสายตาลึกลับ บางทีอาจเป็นคนที่เธอไว้ใจที่สุด เสียงโทรศัพท์ของมาริซาสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ขึ้นว่าอย่าหนีเลลาไม่ใช่เพื่อนของเธอ เธอหันไปมองทันที เลลายังนั่งพิมพ์อยู่ที่แล็ปท็อปเหมือนไม่รู้เรื่อง มาริซากลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรง เธอกำลังติดต่อใคร เลลาหันมาช้าๆ ฉันกำลังปกป้องชีวิตของเธอ ไม่ใช่ทำลายมัน เสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งดังมาจากนอกโกดัง แต่ภายในเงียบจนน่ากลัว มาริซาเริ่มเดินถอยหลัง เธอเห็นประตูด้านหลังเปิดแง้ม และเห็นเงาคนขยับอยู่ข้างนอก ทันใดนั้นประตูด้านหน้าโกดังก็ถูกเตะเปิด ชายสวมหน้ากากสีดำสามคนกรูกันเข้ามา เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง เลลาดึงมาริซาลงหมอบหลังลังไม้ กระสุนพุ่งเฉียดศีรษะไปไม่กี่เซนติเมตร กลิ่นดินปืนปนควันไฟคละคลุ้งทั่วห้อง เราต้องหนีทางน้ำ เลลาตะโกน เธอจับมือมาริซาวิ่งไปทางท่าเรือหลังโกดัง เสียงฝีเท้าตามมาติดๆ มาริซาหอบจนพูดไม่ออก น้ำทะเลสีดำสะท้อนแสงจันทร์วูบวาบ เรือลำเล็กผูกอยู่กับเสาเหล็กสนิม ทั้งคู่กระโดดขึ้นเรือ เลลาใช้มีดตัดเชือกอย่างรวดเร็ว เรือเคลื่อนออกจากฝั่งในความมืด เสียงกระสุนยังดังอยู่ด้านหลัง แต่มาริซาไม่หันกลับไปมองอีก เธอนั่งนิ่งมองแสงไฟของเมืองที่ห่างออกไปเรื่อยๆ ลมทะเลพัดแรงจนผมปลิว เราจะไปไหน เธอถามเสียงสั่น เลลามองเธอผ่านแสงจันทร์ ไปที่ที่ไม่มีใครกล้าตามเราไป แต่ก่อนที่มาริซาจะถามต่อ เรือก็ชะงักกลางน้ำ เครื่องยนต์หยุดทำงาน เลลาพยายามสตาร์ทใหม่แต่ไม่ติด เสียงบางอย่างดังมาจากใต้ท้องเรือ เหมือนมีคนอยู่ข้างล่าง มาริซาจับแขนเลลาแน่น เสียงอะไร เลลามองลงไปในน้ำที่มืดสนิท ฟองอากาศลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ แล้วร่างชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นจากทะเล สวมหน้ากากดำน้ำสีดำมีมีดอยู่ในมือ มาริซากรีดร้อง ชายคนนั้นปีนขึ้นเรือรวดเร็ว เลลาชักปืนยิงแต่พลาด เขาเตะปืนหล่นน้ำ แล้วพูดเสียงต่ำผ่านหน้ากาก เชคฮาซิมฝากมาทักทาย มาริซาตัวสั่นจนพูดไม่ออก เลลาถอยไปข้างหลังมือคว้ามีดพกออกมา ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆก่อนจะกระโจนเข้าหาเธอ เสียงมีดปะทะกันดังชัดในความมืด เลือดกระเซ็นลงบนพื้นไม้เปียกน้ำ มาริซาปิดปากตัวเองไม่ให้ร้อง เธอเห็นเลลาถูกผลักลงน้ำ ร่างของชายชุดดำหันมามองเธอ ถึงตาเธอแล้วมาริซา แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามา ไฟสปอตไลท์จากเรือลำใหญ่ส่องมาตรงๆ เสียงไซเรนของตำรวจทางทะเลดังแทรกเข้ามา ชายชุดดำหันไปมองก่อนกระโดดกลับลงน้ำหายไปทันที มาริซานั่งนิ่งตัวสั่นไม่หยุด เธอมองลงน้ำเห็นเพียงเงาคลื่นสะท้อนแสงไฟ ไม่มีเลลาไม่มีศัตรู มีเพียงโทรศัพท์ของเธอที่ยังส่องแสงอยู่ในมือ หน้าจอขึ้นข้อความใหม่ ภารกิจต่อไปรอคำสั่งจากฉัน และชื่อผู้ส่งคือเชคอัมมา Part 3เงาแห่งความจริงในเมืองที่ไม่หลับ เสียงไซเรนจากเรือตำรวจค่อยๆจางหายไปในความมืด มาริซานั่งพิงขอบเรือตัวเปียกชุ่มจนหนาวสั่น กลิ่นน้ำทะเลปนเลือดและน้ำมันยังติดอยู่ในลมหายใจ แสงไฟจากเรือตำรวจสะท้อนบนผิวคลื่นเป็นเส้นสีเงินวูบวาบ เจ้าหน้าที่ชาวอาหรับในชุดเครื่องแบบยื่นผ้าห่มให้เธอ คุณปลอดภัยแล้วเขาพูดเสียงเรียบ แต่มาริซาไม่รู้ว่าคำว่าปลอดภัยหมายถึงอะไรอีกต่อไป เลลาหายไปในทะเลไม่มีใครพบศพ และโทรศัพท์ในมือเธอยังคงโชว์ชื่อผู้ส่ง เชคอัมมา เธอมองข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมา ภารกิจต่อไปรอคำสั่งจากฉัน มันไม่ใช่การขู่แต่มันเหมือนคำสั่งจากใครบางคนที่ยังเฝ้ามองอยู่ หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอเงยหน้าขึ้นเห็นแสงอาทิตย์เริ่มขึ้นจากขอบฟ้า วันใหม่ในเมืองแห่งความลับกำลังจะเริ่ม หลังจากให้ปากคำกับตำรวจ เธอถูกพาไปพักที่ห้องเล็กๆในสถานทูตฟิลิปปินส์ กลิ่นกาแฟร้อนและน้ำยาฆ่าเชื้ออบอวลในอากาศ เจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่งพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เราจะส่งคุณกลับบ้านภายในคืนนี้ แต่มาริซารู้ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น เชคทั้งสามมีอำนาจมากเกินไป ไม่มีใครหนีรอดจากพวกเขาได้ถ้ายังอยู่ในดูไบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นรถหรูคันหนึ่งจอดอยู่ตรงข้ามถนน กระจกดำสนิทไม่เห็นคนข้างใน แต่เธอรู้ว่าพวกเขามาแล้ว เธอเดินกลับไปในห้อง กระเป๋าเสื้อผ้ายังไม่ได้จัด บนโต๊ะมีโทรศัพท์ที่เลลาเคยให้ไว้ก่อนจะตาย เธอเปิดมันด้วยมือสั่น หน้าจอขึ้นรหัสล็อก แต่มีข้อความเดียวแสดงอยู่ด้านบน ถ้าเธออยากรู้ความจริง เปิดวิดีโอสุดท้าย เธอค้นในเครื่องจนเจอไฟล์ชื่อ Marisa Truth MPC เธอกดเปิดทันที ภาพในหน้าจอคือเลลานั่งอยู่ในห้องที่มีโลโก้ของราชวงศ์บนผนัง เสียงของเลลาดังขึ้น ถ้าเธอเห็นคลิปนี้แปลว่าฉันตายแล้ว มาริซาเบิกตากว้าง เชคทั้งสามไม่ใช่ศัตรูของกันและกัน พวกเขาคือพันธมิตรในเกมสกปรกนี้ ในคลิปเลลาหยุดพูดชั่วครู่ แววตาเธอเต็มไปด้วยความกลัว เธอคิดว่าพวกเขาหลงรักเธอใช่ไหมมาริซาพวกเขาแค่ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อ เสียงหัวใจมาริซาเต้นรัวจนแทบได้ยินชัด ใช้ฉันทำไม เธอพึมพำเบาๆ ในคลิปเลลาตอบราวกับรู้คำถาม เพื่อดึงอีกคนลงมาคนที่ชื่อเชคอัมมา ภาพเปลี่ยนเป็นคลิปสั้นๆ เป็นเชคอัมมากับเธอในห้องพักเดียวกัน แต่ภาพนั้นไม่เหมือนของเดิม เพราะมีเงาคนอีกคนอยู่ในกระจกด้านหลัง และเสียงพูดของเชคอัมมาแผ่วเบา อย่าบอกใครว่าเธอรู้จักฉันผ่านใคร มาริซารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย เธอกลับไปดูอีกครั้ง ในกระจกนั้นคือใบหน้าของเชคฟาอิส ชายที่เคยโทรมาขู่เธอในคืนนั้น ทุกอย่างคือกับดักตั้งแต่แรก เธอไม่ใช่แค่เมตรที่หลงเข้าไปในเกมอำนาจ แต่เป็นหมากในสงครามของเชคทั้งสาม เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างแรง เจ้าหน้าที่สถานทูตรีบเข้ามาบอก มีตำรวจต้องการพบคุณเขาบอกว่ามาจากหน่วยพิเศษดูไบ มาริซามองหน้าพวกเขา ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น เจ้าหน้าที่ลังเล แต่เสียงตะโกนจากหน้าห้องดังขึ้นอีก เปิดประตูเดี๋ยวนี้มิดมาริซา เธอตัดสินใจหนี เธอหยิบโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องใส่กระเป๋า เปิดหน้าต่างด้านหลังแล้วปีนออกไปยังทางหนีไฟ ลมร้อนจากทะเลทรายพัดปะทะหน้า เสียงไซเรนเริ่มดังขึ้นอีกครั้งจากถนนด้านล่าง เธอวิ่งไปตามตรอกแคบๆหลังสถานทูต รองเท้าเปียกน้ำจากพื้นถนน กลิ่นน้ำมันเครื่องและฝุ่นควันเข้าจมูกจนแสบ เสียงรถสีดำเคลื่อนตามมาช้าๆ เธอรู้ว่าพวกเขาเจอเธอแล้ว เธอเลี้ยวเข้าตลาดกลางคืนที่ยังคึกคัก เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าดังแข่งกัน กลิ่นข้าวหมกไก่ย่างและควันชาถ่านปะปนกัน เธอสวมผ้าคลุมหัวที่หยิบมาจากร้านริมทาง พยายามกลืนตัวเองให้หายไปในฝูงคน โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เธอหนีไม่พ้นหรอกมาริซา ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่เธอรู้ว่าเป็นใคร ทันใดนั้นมีมือหนึ่งคว้าแขนเธอจากด้านหลัง เธอสะบัดสุดแรงแต่ไม่หลุด ชายร่างใหญ่ในชุดสูทเข้มกระซิบที่ข้างหู เชคอัมมารอเธออยู่ เธอตกใจสุดขีด ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเขาก็ฉีดยาบางอย่างเข้าที่แขนเธอ ภาพรอบตัวเริ่มเบลอ เสียงตลาดเริ่มกลายเป็นเสียงก้องในหัว ร่างของเธอล้มลงกับพื้น แสงไฟบนถนนกลายเป็นเส้นยาวสีทอง ทุกอย่างดับวูบ เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธออยู่ในห้องหรูที่ไม่คุ้นตา กลิ่นน้ำหอมอาหรับแรงจนแทบหายใจไม่ออก หน้าต่างปิดสนิทมีผ้าม่านสีทองทึบ ข้างเตียงมีโต๊ะและโทรศัพท์วางอยู่เครื่องหนึ่ง ประตูเปิดออกช้าๆ ชายคนหนึ่งในชุดขาวเดินเข้ามา ใบหน้าเขาคือเชคอัมมา รอยยิ้มของเขาดูอ่อนโยนแต่แววตาเย็นจนขนลุก ในที่สุดเราก็ได้คุยกันตามลำพัง มาริซาพยายามลุกแต่ขาไม่มีแรง คุณต้องการอะไรจากฉัน เขาเดินเข้ามาใกล้ ความจริง เขาหยิบโทรศัพท์จากโต๊ะแล้วโยนให้เธอ หน้าจอขึ้นคลิปใหม่ที่เธอไม่เคยเห็น ในคลิปนั้นคือเธอเอง นั่งอยู่ในห้องเดียวกันกับตอนนี้ พูดกับใครบางคนที่กล้องไม่เห็นหน้า ฉันจะปล่อยคลิปพวกนั้นถ้าคุณไม่จ่ายเงินตามที่สัญญา เสียงในคลิปคือเสียงของเธอจริงๆ แต่เธอไม่เคยพูดแบบนั้น มาริซาส่ายหน้า มันถูกตัดต่อฉันไม่เคยขู่พวกคุณ เชคอัมมาหัวเราะเบาๆ ทุกอย่างในดูไบถูกตัดต่อได้ทั้งนั้น ถ้ามีเงินมากพอ เขาเดินไปหยุดตรงหน้าต่าง แสงแดดลอดผ่านม่านบางๆสาดลงบนใบหน้าเขา เลลาเป็นคนของฉัน เขาพูดเสียงเรียบ มาริซาชะงัก เธอได้รับคำสั่งให้คอยจับตาเธอ และฆ่าเธอถ้าจำเป็น มาริซาน้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วทำไมเธอถึงช่วยฉัน เพราะเธอหลงรักเธอ คำพูดนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลง เชคอัมมามองเธอตรงๆ แต่ตอนนี้เธอตายแล้ว และเธอเหลือแค่ฉัน เขายื่นมือมาลูบแก้มเธอเบาๆ เธอสะบัดหน้าหนี ฉันไม่ใช่ของคุณ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเธอ เขาหยิบมันไปเปิดดู สีหน้าเขาเปลี่ยนทันที ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ อย่าแตะต้องเธอเธอเป็นของฉัน ลงชื่อเชคฮาซิม เชคอัมมาขมวดคิ้วแน่น เขาหัวเราะเบาๆ แต่สายตาเริ่มมีแววโกรธ ดูเหมือนเกมนี้ยังไม่จบ เขามองเธออีกครั้ง คืนนี้เธอจะเป็นเหยื่อหรือจะเป็นผู้เล่นเลือกเอง มาริซานิ่ง เสียงหัวใจดังอยู่ในหูเหมือนระฆังเตือนภัย เธอมองหน้าชายตรงหน้า รู้ดีว่าทุกคำที่เขาพูดคือกับดักอีกชั้น และเธอกำลังติดอยู่ตรงกลางระหว่างเชคทั้งสาม ในห้องหรูที่เงียบสนิท เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊กติ๊ก และทุกวินาทีนั้นคือเวลาแห่งการนับถอยหลังสู่ความตาย แน่นอนนี่คือ part 4ของเรื่องราวอาชญากรรมสมจริงสุดระทึกในภาษาไทยตามที่คุณกำหนด เสียงไซเรนตำรวจยังดังสะท้อนในตรอกแคบของย่านอันบัสดา แสงไฟสีแดงกระพริบสะท้อนบนผนังหินสีทราย ผู้คนในชุดขาวยืนรวมกันหน้าคฤหาสน์ของเชคฮาซิม กลิ่นควันไหม้กับกลิ่นเลือดปนกันในอากาศร้อนจัด ลีอาในสภาพสะบักสะบอมถูกจับนั่งอยู่ข้างรถตำรวจ เธอไม่พูดไม่ขยับราวกับกลายเป็นหิน ดวงตาเธอมองไกลไปยังคฤหาสน์ที่เคยเป็นที่พักของเธอ นั่นคือที่ที่ความลับทั้งหมดเริ่มต้นและจบลง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เขาถามด้วยเสียงเรียบว่า เธอรู้จักชายในวิดีโอหรือไม่ ลีอาหันมาช้าๆดวงตาแดงกำน้ำตาแห้งติดขอบแก้ม พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดา เธอพูดเสียงแผ่ว พวกเขาเป็นปีศาจในชุดผ้าไหม เจ้าหน้าที่มองหน้ากันก่อนหันไปดูหลักฐานที่เพิ่งกู้จากมือถือเธอ มีวิดีโอหลายสิบคลิปบันทึกภาพลับในห้องสวีทของสามเชคดังแห่งดูไบ เสียงหัวเราะเสียงลมหายใจเสียงคำสัญญาที่เต็มไปด้วยอำนาจและเงิน แต่คลิปสุดท้ายกลับต่างออกไป ในคลิปนั้นมีเสียงผู้ชายกรีดร้อง ภาพสั่นไหวเงาของคนสามคนโต้เถียงกันอย่างรุนแรง และมีเสียงผู้หญิงพูดว่าอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ เสียงนั้นคือเสียงของลีอาเอง เธอหลับตาแน่นตอนที่เจ้าหน้าที่เปิดคลิปนั้นซ้ำ มันคือคืนที่เธอรู้ว่าเรื่องทั้งหมดจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ย้อนกลับไปก่อนวันนั้นไม่กี่ชั่วโมง ลีอาถูกเรียกไปที่ห้องรับรองลับในโรงแรมใจกลางเมือง เชคฮาซิมนั่งอยู่กับชายอีกสองคน ทั้งสามมองเธอราวกับกำลังจะตัดสินชะตาชีวิตของใครบางคน บนโต๊ะมีแท็บเล็ตเปิดคลิปวิดีโอที่เธอไม่ควรมี ใครเป็นคนปล่อยคลิปพวกนี้ หนึ่งในนั้นถามเสียงเย็น ลีอาสั่นศีรษะ ไม่ใช่ฉันฉันไม่ได้ทำ แต่ไม่มีใครเชื่อเธอ เชคอีกคนลุกขึ้นเดินช้าๆเข้ามาใกล้ เขาวางมือบนไหล่เธอบีบแน่นจนเจ็บ เรามอบทุกอย่างให้เจ้าแต่เจ้าตอบแทนเราด้วยการหักหลัง ลีอาหอบหายใจกลิ่นน้ำหอมแรงจนแสบจมูก เธอรู้ว่าถ้าพูดอะไรผิดแม้แต่นิดเธออาจไม่รอดออกจากห้องนี้ ประตูถูกล็อกจากด้านในเสียงกุญแจดังคลิกเบาๆ ในมือของเชคฮาซิมมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เขาเปิดหน้าจอให้เธอดูข้อความนิรนามที่ส่งลิงก์วิดีโอทั้งหมดไปยังสื่อใหญ่ในดูไบ ลีอามือเย็นเฉียบเธอรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่ฝีมือของเธอ ใครบางคนกำลังเล่นเกมอยู่ข้างหลัง และเกมนี้กำลังจะกลืนเธอทั้งชีวิต เธอพยายามพูดแต่เสียงแทบไม่ออก มีคนจัดฉากฆ่าพวกท่านกำลังโดนหลอก แต่คำพูดนั้นถูกกลืนไปกับเสียงตบดังลั่น หน้าเธอหันไปตามแรงกระแทกจนเลือดไหลจากมุมปาก จากนั้นทุกอย่างก็เร็วเกินไป เสียงเก้าอี้ล้มเสียงแก้วแตกเสียงคนร้อง ภาพสุดท้ายที่เธอจำได้คือไฟจากเทียนบนโต๊ะล้มลงบนพรม ไฟลุกวาบทันทีที่โดนแอลกอฮอล์จากแก้วไวน์ที่หก เธอวิ่งหนีออกมาเสียงระเบิดเล็กดังตามหลัง กลิ่นไหม้แรงจนแทบหายใจไม่ออก และเธอเห็นเงาคนหนึ่งล้มลงท่ามกลางเปลวไฟ เมื่อเธอตื่นขึ้นอีกครั้งเธออยู่ในโรงพยาบาล ข้อมือถูกพันด้วยผ้าก๊อซแผลไหม้ตามแขนและขา ตำรวจเฝ้าอยู่หน้าห้อง ข่าวในทีวีรายงานว่าเชค2คนเสียชีวิตในเหตุไฟไหม้ ส่วนอีกคนหายตัวไปอย่างลึกลับ ภาพใบหน้าของเธอถูกเผยแพร่ทั่วสื่อในฐานะผู้ต้องสงสัยหลัก เธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครฟัง คืนนั้นเองเธอได้ยินเสียงบางอย่างในห้อง เสียงเคาะเบาๆจากหน้าต่าง เมื่อเธอหันไปเงาดำสูงใหญ่ ยืนอยู่นอกกระจก แสงไฟถนนสะท้อนผ่านม่านเห็นเพียงรอยสักรูปดาบที่ข้อมือ มันคือสัญลักษณ์ของหน่วยรักษาความปลอดภัยของราชวงศ์ ก่อนที่เธอจะกรีดร้องมือใหญ่ก็คว้าคอเธอแน่น แต่ตำรวจกลับบุกเข้ามาพอดี เงานั้นหนีหายไปในความมืด หลังจากนั้นเธอถูกสอบสวนอย่างหนัก แต่หลักฐานกลับไม่ชัด คลิปที่เหลือบางส่วนถูกลบ ข้อความนิรนามที่ส่งออกไปไม่มีต้นทางที่ตรวจสอบได้ และมือถือของเธอถูกตั้งรหัสใหม่ที่ไม่มีใครรู้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินตำรวจธรรมดาจะจัดการได้ แต่เขาก็ยังช่วยเธอในเงามืด เขาส่งเธอออกนอกโรงพยาบาลในยามค่ำ โดยมีรถคันหนึ่งรออยู่ ภายในรถนั้นมีหญิงชราสวมผ้าคลุมสีดำ กลิ่นน้ำมันหอมจางๆลอยอยู่ในอากาศ เธอพูดด้วยเสียงแผ่วว่าเด็กน้อยเจ้าคิดว่าใครส่งคลิปออกไป ลีอานิ่งงัน ฉันไม่รู้ค่ะฉันไม่ได้ทำ หญิงชรายิ้มจางๆแล้วส่งโทรศัพท์เครื่องเล็กให้เธอ บนหน้าจอมีรายชื่อ3เช็ค และรูปของเธอกับอีกผู้หญิงฟิลิปปินส์คนหนึ่ง บางทีไม่ใช่เจ้าคนเดียวที่เขาเล่นด้วย หัวใจลีอาเต้นแรงเธอกดเลื่อนดูภาพถัดไป ในภาพนั้นมีผู้หญิงอีกหลายคน ทุกคนหน้าคล้ายเธอรอยยิ้มเศร้าเหมือนกัน ใต้ภาพมีข้อความว่าโครงการรับใช้คนทรงอำนาจ หญิงชรากระซิบมีคนสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อใช้พวกเจ้าเป็นเครื่องมือ ลีอากลืนน้ำลายยากเย็นเธอเริ่มเข้าใจบางอย่าง อำนาจเงินความลับและชีวิตผู้หญิงอย่างเธอ ทุกอย่างถูกเชื่อมเข้าด้วยกันในเครือข่ายที่มองไม่เห็น รถหยุดที่กลางทะเลทราย ลมร้อนพัดแรงจนผ้าคลุมปลิว หญิงชราบอกให้เธอลงจากรถ เจ้าต้องหาความจริงก่อนที่พวกเขาจะเจอเจ้า แล้วรถก็ขับจากไปปล่อยให้เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืด ดวงจันทร์ส่องลงบนโทรศัพท์ในมือ มีข้อความใหม่เข้ามาเพียงหนึ่งบรรทัด เรายังไม่จบลีอาเจอกันที่อาบูดาบี เธอมองข้อความนั้นนิ่ง ลมหายใจสั่นราวกับจะขาด ในเงาไกลๆของทะเลทราย เธอเห็นแสงไฟจากรถหลายคันกำลังมุ่งตรงมาหา เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นเรื่อยๆ และเธอรู้ทันทีว่าเกมยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น จบภาค 4 เรื่องยังคงเปิดไว้สำหรับการดำเนินต่อในภาคถัดไป